Deep down, I fell for you. Oh, I regret
สวัสดีค่ะ คิมเบอร์ลี่ มุ่งมั่นลดเอว เหลือแค่นี้เพียงเวลา สิบ วันเท่านั้นค่ะ
Walking through all the dust, memories and frame.
เป็นนางเอกสาวที่เรียกได้ว่าหุ่นดีแบบสุดๆ หุ่นดีมากค่ะ สำหรับคิมเบอร์ลี่แอนเทียมสิริ ก่อนหน้านี้เห็นว่าสาวคิมมีรูปร่างที่หนา แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะมาก กลายร่างเป็นสาว เอล เอส ไปเรียบร้อยค่ะ ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ดูสวยเป๊ะทุกมุมค่ะ
Me feel amazing when I'm next to you. You
โดยจะเห็นว่าสาวคิมนั้นเธอรักในการออกกำลังกายเป็นอย่างมาก และควบคุมอาหารได้เป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสาวคิมยังไม่หยุดอยู่แค่นี้ เพราะเจ้าตัวได้ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะลดสัดส่วนให้ได้เอวอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ในอีก สิบ วันค่ะ โดยครั้งนี้เจ้าตัวได้ทำสัญญาใจกับสาวยาญ่าอุรัสยาว่าจะร่วมหัวจมท้ายไปด้วยกันค่ะ
When there's no hope loving for you who saw me before I knew who I'd be. What I have around me means nothing to me if I can't share it with you. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door, waiting the chance.